ประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2560
ไว้ดูใครจะประเดิม
น่าจะออกทีครับก่อนชิงซิมิวยิมโอ้โหดูครับควบเขาตีไม่อยู่แล้วครับไม่ไหวแล้วโอ้โหศอกจามเข้าไป อาเมลเซนคามารีต่อย 1-2 เข้ามาในใบหน้าโอ้โหโยนเข่าลูกนี้
อ้าวอ้าว
โอ้ยร่วงนะครับ รับไปหลายขนาดครับก่อน
หนึ่งนับหนึ่งแต้มดูแล้วลำบากครับดูแล้วลำบากครับ จบยกแรกครับ
ชมภาพช้าครับนี่ครับ ลูกเสียดสีลูกแทงของอามีฮอสเซนคามารีครับ แหมนึกว่าจะไปตั้งแต่ช็อตนี้นะครับ แต่ยังกัดฟันสู้ครับก่อนเชียงซิมิวยิมแล้วก็มาโดนชุดนี้ นี่ครับปักลำตัวเข้าไปโอ้โหตัวงอครับ
เขาต่อยถูกวิธีครับคุณมารุตครับคามารี
จาก
พอเห็นว่าเราลำตัวอ่อนนี่เคาะชายโครงเลยครับก่อนที่จะกระแทกเข่าตามสับด้วยศอกครับ3 เม็ดจัดไปครับ กำปั้น เข่า จบที่ศอกครับเรียบร้อยโรงเรียนคามารีจากอิหร่านพบแมทธิวดีนคนหล่อครับ ดีเซลครับมาที่นี่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลก็จะโดนอย่างนี้แหละครับ
วันนี้ถือว่าเป็นน้องใหม่ของเวทีมวยช่อง 8 ครับ
โอ้ย ถ้าแตกจากรีไว้ดูใครจะประเดิม
น่าจะออกทีครับก่อนชิงซิมิวยิมโอ้โหดูครับควบเขาตีไม่อยู่แล้วครับไม่ไหวแล้วโอ้โหศอกจามเข้าไป อาเมลเซนคามารีต่อย 1-2 เข้ามาในใบหน้าโอ้โหโยนเข่าลูกนี้
อ้าวอ้าว
โอ้ยร่วงนะครับ รับไปหลายขนาดครับก่อน
หนึ่งนับหนึ่งแต้มดูแล้วลำบากครับดูแล้วลำบากครับ จบยกแรกครับ
ชมภาพช้าครับนี่ครับ ลูกเสียดสีลูกแทงของอามีฮอสเซนคามารีครับ แหมนึกว่าจะไปตั้งแต่ช็อตนี้นะครับ แต่ยังกัดฟันสู้ครับก่อนเชียงซิมิวยิมแล้วก็มาโดนชุดนี้ นี่ครับปักลำตัวเข้าไปโอ้โหตัวงอครับ
เขาต่อยถูกวิธีครับคุณมารุตครับคามารี
จาก